ทุกคนคะล่าสุดกูรูหมอลำดังท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหว พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าตนเองนั้นเคยคิดกับน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ทำเอาผู้บริหารไม่ทน รีบแชร์โพสต์นี้ทันที FC แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปถล่มคอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะ กูรูหมอลำดังคนนี้เป็นใคร พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งว่ายังไงเดี๋ยวสาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นสาวไอก็ขอกราบสวัสดีนะคะ FC แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำแล้วก็กราบสวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งกันด้วย ก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้นะคะสาวไอก็ขอส่งงานน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ปกติแล้วน้องก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาส่งงานพ่อพ่อแม่แม่หลังจากจบงานในทุกๆงานเนาะวันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมค่ะน้องก็มาส่งงานพ่อพ่อแม่แม่เหมือนเดิม บอกว่าส่งงานจ้าขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทางสกลนครทุกคนเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยมือนี้ ตั้งแต่หลามามือแรกจนถึงทุกมือนี่ ถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่แม่คอยสนับสนุนคอยเชียร์ให้กำลังใจหลาผลักดันหลาหลาก็คงบ่มีทุกมือนี่ และผู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รู้จักหลา ถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดหลาในวงการนี้ ก็คือพ่อโจ แม่นุชย่าสุภาพ ลุงอำนาจ พ่อนนท์แม่บี ลาขอกราบขอบคุณทุกๆท่านและพี่ๆพ่อๆแม่ๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาลาขอกราบขอบพระคุณจ้า ลาขอกราบขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆบ้านฮักหลาทุกๆหลัง ทุกทุกทีมที่น่าจะบอกว่าทุกๆทีมที่สนับสนุนหลามาโดยตลอด ตั้งแต่มือแรกขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ บ้านฮักหลาทุกหลังเด้อจ้า แล้วก็แท็กบ้านฮักทุกหลังนะคะ พี่น้องขาซึ่งน้องเองเนี่ยไม่เคยลืมพระคุณนะคะ คนที่คอยสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋ง จนน้องเนี่ยมีกระแสมีชื่อเสียงโด่งดังคือกระแสดีไม่มีตก และคนที่อยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุนน้อง น้องไม่เคยลืม สักครั้งทุกครั้งที่ออกมาส่งงานแบบนี้ น้องจะขอบคุณผู้ให้เหมือนกับว่าผู้ชุบชีวิต ผู้ให้โอกาสน้องนะคะ ตลอดเลยทุกครั้งเราจะเห็นว่าน้องจะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่อยู่เบื้องหลัง อย่างเช่นบอสโจซอนุชย่าสุภาพ ลุงอำนาจนะคะ พ่อนนท์นะคะ แม่บี รวมไปถึงพ่อพ่อแม่แม่หน้าเวทีที่คอยให้กำลังใจน้องเสมอมาเนี่ยแหละ น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงทำไม FC ถึงรัก และยังเหนียวแน่นกับเด็กคนนี้ ซึ่งทุกคนค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเขาเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการหมอลำถูกไหมน้องเองเนี่ยตั้งแต่เข้ามาในวงการหมอลำน้องปลุกกระแสหมอลำทำให้หมอลำเองเนี่ยมีกระแสมีชื่อเสียงไม่ใช่แค่ตัวน้องอุ๋งอิ๋งนะหมอลำนะคะทุกๆวงเนี่ยมีกระแสขึ้นมาเพราะตัวน้องเพราะคนสนใจหมอลำมากขึ้นไม่ใช่คนอีสานเป็นคนภาคกลางเป็นคนภาคเหนือก็สนใจหมอลำเพราะรู้จักหมอลำเพราะน้องอุ๋งอิ๋งและน้องอุ๋งอิ๋งก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆเช่นมาลัยเงินล้าน FC หน้าเวทีล้นสังกะสีแตกนะคะกระแสดีไม่มีตก แต่มันก็ยังมีบางคนบางพวกที่นะคะ มองน้องแล้วก็คือจ้องจับผิดว่าเมื่อไหร่ที่น้องจะกระแสตกจะกระแสหล่นจะกระแสหายจะกระแสเงียบแบบนี้ก็ยังมีคนประเภทนี้อยู่บอกเลยว่านะเด็กคนนี้นะคะมีแต่กระแสดีมากขึ้นคือน้องตอนนี้ถ้านับตั้งแต่วันที่เข้าวงการหมอลำมาก็ประมาณ3ปีถ้าปิดฤดูกาลนี้ไปนะคะทุกคนกระแสน้องอุ๋งอิ๋งยังคงแรงและยังแรงอย่างต่อเนื่องล่าสุดกูรูหมอลำท่านนี้ก็ได้ออกมาโพสต์ วิจารณ์นะคะแล้วก็พูดความรู้สึกหรือว่าความในใจของตนเองที่เคยรู้สึกกับน้องอุ๋งอิ๋งไว้แบบนี้จนบอสโจยมนินเองก็ได้ออกมาแชร์นะคะโพสต์นี้ทันทีซึ่งกูรูท่านนั้นนั่นก็คือคุณสัญชัยทอล์กสาวไอขออนุญาตอ่านโพสต์ของคุณสัญชัยทอล์กนะคะให้ทุกคนฟังซึ่งแชร์โดยบอสโจยมนินด้วยนะคะก็คือบอสโจแชร์บอกว่าเนี่ย และนะคะคุณสัญชัยบอกเอาไว้อย่างนี้ว่าสารภาพว่าเคยคิดนะ ว่านางจะมาแล้วไป แต่บอกเลยคิดผิดมาก คือกราฟนางยังพุ่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนนางจะได้ทุกคืนเลยนะ อย่างไม่ได้เดาว่าคืนนึงต้องมี 3-4 หมื่นอัพบอกเลยว่าอิจฉามากอีกกี่ปีถึงจะมีคนทำได้ขนาดนี้ยิ่งถ้าหนังคลายอ้อเข้าฉายกระแสนางจะไปไกลอีกขนาดไหน แฮชแท็กอายุน้อยร้อยล้านไม่เกินจริงแฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็อีโมจินะคะยิ้มรูปหัวใจแฮชแท็กสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฮชแท็กสัญชัยทอล์ก บวกกับรูปภาพน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าอายุน้อยร้อยล้านทุกคนซึ่งคุณสัญชัยบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็คิดว่ากระแสแรงกระแสดีแต่อาจจะไม่ได้นานคือคำว่ากระแสทุกคนในวงการเนี่ยคือบางคนเนี่ยบอกเลยว่าส่วนมากแล้วเนี่ยดาราอินฟูดังๆนะคะหรือว่าเน็ตไอดอลดังๆเนี่ยเวลาที่เขามีกระแสเขาจะมีแค่ชั่วครั้งชั่วคราวมามาไปไปมาแป๊บเดียวก็ไป ซึ่งคุณสัญชัยเองเนี่ยก็เคยมองว่าน้องอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยกระแสแรงกระแสดีแต่คงจะอยู่เหมือนกับก็คือเหมือนจะไปเหมือนอินฟูดารานักร้องคนอื่นที่มีกระแสแป๊บเดียวแต่เฮ้ยเกินคาดนะเว้ย กราฟของน้องอุ๋งอิ๋งมีแต่พุ่งขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องมาลัย มาลัยน้องอุ๋งอิ๋งบอกเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นหมอลำที่ทุบสถิติเรื่องมาลัยเงินล้าน ซึ่งถ้าจำไม่ผิดวันเกิดของน้องวันปิดฤดูนะคะน้องได้มาลัยไป2ล้านกว่าๆน้องเองก็เคยเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าวันนั้นประมาณ2ล้านกว่าบาท ซึ่งทุกคนมันไม่ใช่น้อยเลยนะ2ล้านกว่าบาทและคุณสัญชัยเองก็บอกว่าเนี่ยมาลัยเงินล้านมาลัยเงินที่น้องอุ๋งอิ๋งได้รับในทุกๆวันในทุกๆคืนที่น้องไปแสดงเนี่ยอย่างต่ำๆไม่ได้ก็คือ 3-4 หมื่นคือปังทุกคืนและ ยิ่งภาพยนตร์เรื่องคายอ้อที่น้องอุ๋งอิ๋งแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย ยิ่งจะเป็นตัวชี้วัดและเป็นตัวกระตุ้นให้กระแสน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยที่มันพุ่งอยู่แล้วเนี่ยมันจะพุ่งมากขึ้นกว่าเดิมรับรองได้เลยว่ามาลัยเงินล้านของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะทุบสถิติทุกๆปีอีกเช่นเคยทุกคนค่ะวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะที่ใกล้จะถึงนี้อย่าลืมไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆนะเรามั่นใจว่า เราจะไม่ผิดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนเพราะสาวไอเห็นทีเซอร์แล้วแค่ทีเซอร์นี่ยังขนลุกและการันตีโดยผู้กำกับคนเขียนบทรวมไปถึงนักแสดงที่มาร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้และที่สำคัญทุกคนค่ะลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งได้รับบทอะไรนั้นเราก็มาลุ้นกันต่อไปอ่ะขอบคุณทางด้านคุณสัญชัยทอล์กด้วยนะคะที่มาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งมาแสดงความคิดเห็นเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะก็ขอบคุณทางด้านอาจารย์สัญชัยด้วยแล้วก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะได้มาลัยเงินล้าน ทุกๆครั้งทุกๆงานและก็ขอให้มีคนรักคนหอมน้องแบบนี้ตลอดไปสาวไอเองก็จะมาอัปเดตผลงานนะคะน้องอุ๋งอิ๋งที่ช่องมักหมอลำนิวช่องนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ